สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่30พฤษภาคม2567กันครับ วันนี้ตลาดเซ็ตบวกไป1จุดครับดัชนีมาปิดอยู่ที่ 1,351 จุด วันนี้มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันนะครับ 43,799 ล้านครับ แล้วก็ระหว่างวันวันนี้มีอยู่ช่วงเช้านะครับที่อยู่ในโซนแดงครับช่วงบ่ายก็ เริ่มดีดกลับตัวมานะครับจนมาปิดอยู่ในโซนเขียวได้นะครับก็ถือว่าไม่ใช่วันที่แย่นะครับในวันนี้แต่แรงหนุนดูเหมือนจะยังไม่ได้เยอะมาก ถึงขั้นที่จะ cover เมื่อวานได้ลงมานะครับก็เยอะนะวันนี้ขึ้นมานิดเดียวเองนะครับ นักลงทุนรายกลุ่มวันนี้สถาบันนะครับซื้อสุทธิไป751ล้านครับบัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธิ668ล้านนักลงทุนต่างชาตินะครับวันนี้ขายออกมา 1,372 ล้านครับนักลงทุนในประเทศซื้อไป 1,289 ล้านครับ มาดูกราฟเซ็ตครับกราฟเซ็ตวันนี้เราได้แท่งเขียวมาด้วยนะก็เมื่อเช้าเปิดไปที่ 1,345 นะครับสุดท้ายมาปิดได้ที่ 1,351 ก็ปิดขึ้นมาจากตรงเปิดเนี่ยก็ประมาณสัก 5-6 จุดเลยทีเดียวนะครับแต่เราสังเกตเห็นอยู่หนึ่งอย่างในตรงนี้นั่นก็คือ จุดยืนของแท่งเทียนแม้ว่าจะเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับแต่เราให้นัยยะสำคัญของจุดที่ยืนมากกว่าของแท่งเทียนนะครับสีของแท่งเทียนเราจะสังเกตเห็นว่าเซตในรอบก่อนก็จะมีแท่งเขียวแซมอย่างเงี้ยหนึ่งแท่งแต่จะเห็นว่ายืนอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย EMA 5 วันกับ10 วันนะครับนี่ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจึงยังไม่ให้นัยยะสำคัญในแท่งเทียนสีเขียวนี้ว่ามันเป็นแท่งเทียนในการกลับตัวนะครับแล้วก็ยังมองไปในทางเดิมตามเส้น EMA 5 วันกับ10 วันซึ่งเป็นลักษณะของ การ cross แบบ downtrend นะเป็น dead cross นะครับเป็นแท่งเทียนที่เกิดขึ้นหลังจาก dead cross และแนวรับก็มองไปที่ 1,330 จุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังคงไว้ใจไม่ได้แม้ว่าจะได้แท่งเขียวมาก็ตามนะครับยังคงเป็นแท่งเขียวที่ค่อนข้างเบาไปที่จะมองว่าเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมครับลักษณะของแท่งเทียนโมเมนตัมมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมากกว่านะครับก็คือเป็นแท่งเทียนที่ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับแล้วก็ cover แท่งก่อนหน้าอันนี้มันก็จะเริ่มมองว่าเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมได้แต่ตอนนี้มันยังไม่เห็นเช่นนั้นนะครับ มาดูหุ้นที่เราเอามาเป็นการบ้านนะครับเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับแล้วก็ ในหลายตัวนะครับพอที่จะเป็นตัวอย่างให้กับตัวอื่นได้ที่เป็นรูปทรงคล้ายกันนะครับเราจะมีเส้นแนวรับให้แนวต้านให้แล้วก็เส้นโมเมนตัมบ่งบอกว่าเรามองขึ้นหรือมองลงนะครับมาดูตัวแรกครับ BDMS ครับ วันนี้กลุ่มธนาคารก็ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะก็ไม่ได้มีแค่ตัวนี้หรอกที่ทรงคว่ำลงมานะครับมันก็ยังมีอีกนะเดี๋ยวมีการบ้านให้อีกสักตัวละกันนะครับก็คว่ำลงมาเหมือนกันโดยตัวนี้แนวรับอยู่ที่ 27.25 ซึ่งมาปิ่มแนวรับพอดีเลยแล้วแนวแบบนี้ผมว่ามีโอกาสหลุดได้เหมือนกันนะเพราะแรงหนุนยังไม่มีเลยครับนะพรุ่งนี้ถ้าแดงอีกก็หลุดแน่นอนครับหลุดไปไหนครับหลุดเรามองกันที่สวิงโลนะครับก็ มองว่า25บาท25ตังค์ครับพอแถวบริเวณนี้เพราะฉะนั้นราคา27บาท25ยังรับไม่ได้นะเพราะว่า โดยธรรมชาติบางครั้งตรงเส้นแนวรับ 27.25 ตรงนี้ มันจะเกิดการย่ำราคาเกิดการดีดกลับบ้างให้เห็นบ้างแต่ถ้ายังไม่เห็นจุดแนวดีดกลับนะครับแท่งเทียนไม่เขียวเลยไม่มีแท่งเทียนโมเมนตัมโผล่มาเลยอะไรอย่างนี้ก็ยังรับไม่ได้นะมีโอกาสหลุดมากกว่า ดีดกลับขึ้นนะผมมองว่าตัวนี้ลงครับน่าจะลงมาแถว25นะครับสำหรับตัว BDMS มาดูตัวถัดไปครับ BS มาดูทางด้านบำรุงราษฎร์นะครับก็ ทรงก็โค้งคว่ำมานะครับก็ โค้งคว่ำเหมือน BDMS แต่ดีกว่าตรงที่ ในหลักการคว่ำของเขาเนี่ยยังอยู่ในโซนบวกเหนือเส้น EMA 200 นะครับเพราะฉะนั้น การลงตรงนี้แนวรับของตัว BS เนี่ยก็ อยู่ที่237 บาท ก็ด้วยดูด้วยสายตานะอยู่ประมาณตรงนี้ก็น่าจะพักลงมาบริเวณนี้ครับแล้วก็ค่อยสังเกตกันอีกทีว่าจุดนี้จะรับไหวหรือไม่สำหรับตัว BS นะครับสำหรับตัว BS กับตัว BDMS ดูเหมือนหลุด EMA 200 มานานนะพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ยังลงไปต่อนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่หลุดลงไป แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้ถ้ากรณีหลุด EMA 200 ลงมาเขาน่าจะมาแค่ปิดแก็บบริเวณนี้ครับนั่นก็คือ จุดที่ต้องปิดแก็บก็คือ233 บาทนะครับตรงบริเวณนี้เพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับอาจจะ ลงมาเทสบริเวณ237แถวเนี้ยเป็นลำดับแรกก่อนส่วนบริเวณ233เนี่ยดูค่อยดูเป็นลำดับที่2ครับแต่มองลงนะทั้ง2ตัวนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ RCL ตัว RCL ผมมองว่าไปต่อนะครับก็ในส่วนของ Swing High นะครับบริเวณนี้ครับเมื่อประมาณเดือนกุมภาก็มาทำไว้ที่ราคา 26.25 นะครับก็กลายเป็นจุดที่เขาเบรกขึ้นไปนะครับเบรกขึ้นไปได้แล้วก็ ใช้ตรงนี้เป็นจุดหนีแล้วกันครับ27 บาท 27 บาทถ้วนนะครับไม่ใช่ 27.25 นะครับก็ตัวนี้ถ้าหลุด 27 โดดออกแล้วก็แนวต้านผมไปหามาจาก swing high ก่อนหน้านั้นอยู่ที่ประมาณ33 บาทโดยปลายตรงนี้ผมมองขึ้นนะใครมองลงก็ ไม่ว่ากันนะแต่ผมมองว่าเทรนยังแข็งแรงอยู่นะครับการพักฐานของ RCL ในรอบล่าสุดที่พักจากราคา30 บาทลงมาจนเหลือประมาณ26 บาทกว่าๆเนี่ยนี่คือพักฐานรอบย่อยของเขานะแล้วก็ไปได้ต่ออย่างค่อนข้างแข็งแรงผมว่า อาจจะไปได้ถึง33 บาทมองขึ้นนะครับในตรงนี้แต่ถ้าหลุด27แสดงว่าผิดแผนแล้วนะก็โดดออกอย่างเดียวครับไปต่อตรงนี้ครับมาดูตัวถัดไปครับ RCL ขออภัยครับ ICL คือตัวนี้ตัวถัดไปครับทิสโก้พูดไปพูดมา พูดผิดนะครับ ทิสโก้นะครับก็เป็นหุ้นปันผลของใครหลายๆคนหลังจากที่ทิสโก้เกิดการ XD ตั้งแต่ช่วงวันที่24เดือน4อะไรอย่างนั้นเขาก็ไต่ขึ้นมานะไต่ขึ้นมาจนเหมือนว่าจะปิดแก็บบริเวณที่โดดลงมาได้แล้ว งานของเขาเสร็จในตรงนี้แหละหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มเกิดแรงขายขึ้นมานะครับเกิดแรงขายขึ้นมานิดนึงโดย น่าจะย่อมาที่บริเวณ96บาท25ตังค์เป็นฐานแรกนะครับน่ามารับแถวนี้แล้วก็อีกฐานลึกอยู่ที่94บาทสำหรับตัวทิสโก้ในรอบนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าคนที่ไปเก็บมาแถวบริเวณ99บาท98บาทกว่าๆเนี่ยรอบนี้คุณได้ปันผลฟรีไปเหมือนกันนะเหมือนว่ามันลงมาแล้วมันกลับขึ้นไปแถวราคาเดิมอ่ะแถว99แถว98แถวนี้นะครับ ก็เหมือนได้ปันผลฟรีไปแล้วก็ในราคาตรงนี้ถ้า ใครคิดจะรับนะครับรอแถว96บาท25หรือไม่ก็94นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการย่อนะครับเป็นการย่อของคนที่ ไปรับปันผลมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีจังหวะออกเขาก็ออกบริเวณแนวต้านตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่ว่าช่วงนี้อาจจะโดนขายออกไปนึงเพราะเป็นจุดที่ของเขาออกแล้วคุ้มกับกำไรของเขานะครับ รอพักฐานลงมาก่อนละกันนะครับสำหรับสายปันผลเราค่อยเก็บอีกทีนึงแล้วก็ถือไปทีปีหน้าเลยครับ XD ปีหน้านู่นเลยนะครับ หรือไม่ก็เอาไปดูอีกทีอาจจะมีปีนี้อีกรอบนึงนะผมก็ลืมไปมันอาจจะมี2รอบก็ได้นะเดี๋ยวเข้าไปดูกันใน ปฏิทินปันผลของแต่ละตัวละกันนะครับ มาดูตัวถัดไปอันนี้ก็ต้าน 98.75 นะครับตัวนี้ทิโก้นะครับต้าน 98.75 99 แถวนั้นนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ PSL ครับ ตัว PSL มองไปต่อนะครับบริเวณที่เขาทะลุเบรกแนวต้านไปได้ก็คือ10บาท30ครับบริเวณนี้ หลังจากนั้นที่ขึ้นไปได้ตอนนี้ก็ขึ้นไปได้อย่างค่อนข้างแข็งแรงเลยวันนี้ ขึ้น เรียกได้ว่าขึ้นเยอะวันนั้นนะขึ้นค่อนข้างเยอะแท่งเป็นแท่งเทียนที่ แหลมไปเลยนะครับแล้วก็มองว่าแนวต้านถัดไปคือ 12.3 แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้ถ้า เกิดเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลนะครับหลุดบริเวณ 10.3 ครับหลุด 10.3 โดดออกนะถ้าไม่หลุดผมว่าก็จะพยายามไต่ไปที่ 12.3 นะอาจจะไม่ได้ไปทีเดียวหรอกอาจจะมีย่อก่อนนิดหน่อยแล้วก็ไปอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเช่นนั้นมากกว่าแต่อันนี้ก็คือไม่ควรจะย่อจนหลุด 10.3 นะครับสำหรับตัว PSL ผมมองว่าไปต่อได้แต่อาจมีย่อก่อนนะครับ ย่อก่อนเล็กน้อยย่อไม่ลึกนะครับมาดูตัวถัดไปครับ โคโคโค่ครับ ไทยโคโค่นัทนะครับ ก็สวยนะผมว่าก็สวยเลยโดยเฉพาะในช่วงหลังในหุ้นที่ เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนี้นะดูดีนะไม่ว่าจะมารีก็ตามนะครับโคโคโค่พลัสเดี๋ยวมีพลัสให้อีกตัวหนึ่งวันนี้นะ ก็ค่อนข้างดีนะ เกิด golden cross ละราคาจุดเข้าอยู่มา13ต้นๆนะครับวันนี้ปิดดีด้วย 13.4 ก็เล็งไว้14ต้นๆครับ 14.1 นะกรอบนี้เลยถ้าทะลุ 14.1 ไปได้เดี๋ยวเราทำการบ้านให้อีกทีว่าแนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหนนะครับเราจะตีพี่โบให้อีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ใช้ swing high เป็นแนวต้านไปก่อน upside ก็ยังเหลืออีกประมาณสัก 6-7 ช่องนะครับสำหรับตัวโคโคโค่ผมว่าตรงนี้ตามไปได้นะครับเทนจับไม่ยากนะตอนนี้ผมว่าจับเทนไม่ยากครับเทนตรงนี้เหมือนว่ากำลังจะกลับขึ้นไปเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มองว่ามันไปได้ทะลุไปไกลเอาแค่แนวต้าน 14.1 ก็พอละประมาณนี้ครับ แต่ตัวนี้หลุด 12.4 โดดออกนะครับโคโคโค่นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ พลัสนะครับ ตัวพลัสก็ดูสวยนะ ก็ดูโอเคเลยนะผมว่าที่จริงสวยสวยพอกับตัวไทยโคโคนัทเลยนะครับ แนวต้านของตัวพลัสเนี่ยก็คือ 9.80 นะครับราคา8กว่าๆตรงนี้ไม่ใช่ราคาที่แพงเลยผมว่าใช้ได้ราคาไหนก็ได้ในแท่งนี้ ดูดีแต่ตัวนี้ให้ระวังไว้นิดเดียว นะครับในลักษณะของเจ้ามือตัวเนี้ยถ้า มีแท่งดึงยาวๆอย่างเงี้ยแท่งถัดไปมักจะไม่เขียวนะครับแต่ไม่ได้เสียทรงนะจะแดงแต่แดงอยู่ในทรงของตัวเองอะ จะย่อจะอะไรแล้วค่อยลำเลียงไปใหม่นะครับอย่างเงี้ยแดงๆมาครับเขียวมาแล้วก็แดงนะครับเหมือนกันครับตรงนี้ เขียวมาแล้วก็มีการพักอย่างเงี้ยเหมือนกัน ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับมีเขียวยาวๆมาแล้วก็พักนะครับ เขียวยาวๆมาแล้วก็พักอันนี้พักลึกด้วยนะครับพักแบบว่าเอารอบเทนของตัวเองรอบหนึ่งเลยล่ะ อันนี้ก็มาใหม่ครับก็มีโอกาสเหมือนกันที่พรุ่งนี้จะมีแดงแซมๆมานะครับแต่อย่าตกใจถ้าแดงแซมแต่แท่งเทียนยังยืนอยู่ในแนวนี้อยู่ผมว่าได้นะไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับตัวพัดแล้วก็ไม่ควรจะหลุดนี่แหละบริเวณเส้นสีฟ้าก็คือราคา 7.35 บาทหรือ 7.30 บาทอะไรเทือกเนี้ยก็เกาะมาเกาะเส้นอยู่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ไม่หลุดนะครับเพราะนั้นตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าสนใจในวันนี้เลยนะครับมาดูตัวถัดไปก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ดูโฮม โอ้ตัวดูโฮมแนวรับทำหน้าที่กำลังทำหน้าที่อยู่เลยครับวันนี้ ความจริงแนวรับเนี่ยทำหน้าที่มา3วันแล้วแนวรับของตัวดูโฮมก็คือ 11.3 ครับ3วันแล้ววันนี้ด้วยรวมถึงวันนี้ด้วย4แท่งแต่วันนี้สวนขึ้นมา ผมมองเป็นแท่งเทียนโมเมนตัมนะใครมองเหมือนผมบ้างนะผมมองไว้แท่งเนี้ย มาแรงเอาเรื่องนะครับมาแรงเอาเรื่องแล้วก็พยายามจะตั้งลำ นะแต่ใครที่เข้าแท่งนี้ไปในวันนี้นะครับก็อย่าลืมคัดเมื่อหลุด 11.3 นะครับเนี่ยแค่เส้นนี้นะครับถ้าไม่หลุดน่าจะไปได้ถึงบริเวณไฮเดิมก็คือ 12.6 ครับตัวนี้ผมมองว่าน่าจะดีดตัวขึ้นได้นะสำหรับดูโฮมครับลองเอาไปพิจารณาต่อในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะไปต่อได้หรือไม่ถ้าพรุ่งนี้เขียวมาอีกแท่งหนึ่งนะสวยเลยนะ จะเรียกว่าเข้าตำราถ้าเขียวมาอย่างเงี้ยครับสวยเลยล่ะแต่ถ้าออกมาแดงๆก่อนๆนี้อย่าไปยุ่งนะครับแต่ว่าใครที่เข้าไปวันนี้แล้วก็อย่าให้หลุด 11.3 นะครับ ตัวถัดไปครับ ไซโน SINO ครับ ตัวนี้อาจจะไม่มีเส้น EMA 200 วันหรือเส้นสีฟ้าให้ดูนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นหุ้นใหม่นึงมันก็คงยังไม่มี ค่าเฉลี่ยที่เยอะขนาดนั้นนะครับ200 วัน แต่ใช้เส้น EMA 5 วันกับ10 วันก็ถือว่าจับสัญญาณได้ดีนะจับเทรนไม่ได้แย่เลยนะครับไม่ได้แย่เลยครับเทรนตัวนี้เป็นหุ้นที่ชัดด้วย ก็คือจะขึ้นจะลงก็ไม่ได้มีการสับขาหลอกอะไรหรอกนะครับอย่างรอบนี้ลงก็ลงใช่ไหม ขึ้นก็ขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ลงใหม่อีกรอบนึงนะ นี่ก็ขึ้นไปใหม่ครับยังอยู่เป็นขึ้นเป็นรอบที่ขึ้นอยู่ โดยเราก็มองว่าน่าจะขึ้นมาได้ที่บริเวณแนวต้านเดิมคือ 1.86 ครับเพราะฉะนั้นราคาบริเวณ 1.5 1.6 ตรงนี้ก็ยังพอมีอัพไซด์ได้ให้ไปได้ แต่ถ้าเขาไม่ไปงั้นก็คือจะมีจุดที่ควรโดดออกได้อีกหนึ่งจุดนั่นก็คือ 1.46 ครับเส้นนี้เลยเส้นที่เขาเบรกแนวต้านย่อยตรงนี้ไปได้นะครับก็ใช้เป็นจุดโดดในกรณีที่หลุดลงมานะครับถ้าไม่หลุดก็ลุ้นเลยครับ 1.86 เป็นราคาเป้าหมายของตัวไซโนมองว่าไปต่อนะครับตัวนี้มองว่าไปต่อได้สำหรับตัวคนที่จะตามน้ำนะครับอ่ะก็การบ้านก็ประมาณนี้นะครับก็ มีทั้ง ตัวในเชิงบวกและตัวในเชิงลบสนใจตัวไหนเอาตัวนั้นไปทำการบ้านในปัจจัยอื่นต่อได้นะครับจะทำให้มีข้อมูลมากขึ้นแล้วก็มีความละเอียดในการลงทุนที่มากขึ้นความเสี่ยงของเราก็จะลดลงไปโดยปริยายนะครับ แต่วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนถึงท้ายคลิปและเราก็ฝากไว้เช่นเคยครับอย่าลืมไปดู EP 893 ครับ EP นั้นมีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆให้ท่านผู้ชมได้ ใช้ในการเทรดหุ้นครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ win rate สูงมากนะครับ EP 893 ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้และ กดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ